ข้อถัดไปนะครับก็มาฝึกรวมตัวต้านทานเหมือนเดิมนะครับเราจะฝึกรวมตัวต้านทานทั้งหมดตรงนี้นะครับให้เหลือเป็นตัวต้านทานรวมตัวเดียวแล้วหาว่า R รวมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาดูก่อนว่าตัวต้านทานเนี่ยมันต่อกันแบบไหนเนาะอันนี้เรามาดู ฝั่งซ้ายตรงนี้สองตัวนี้มันต่อแบบไหนครับดูมันคล้ายๆอนุกรมหรือคล้ายๆขนานมากกว่าครับ ก็หน้าตามันก็คล้ายๆขนานนะครับดังนั้นเราก็เช็คได้นะครับใช้วิธีการใช้จุดในการเช็คนะครับก็สมมุติว่าถ้าตรงนี้นะครับตรงนี้คือจุด A นะครับ สังเกตนะครับว่าเส้นลวดบริเวณทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับมันไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าขวางกั้นนะครับศักย์ไฟฟ้าเท่ากันทั้งเส้นนะครับถ้าตรงนี้ A นะครับตรงนี้ก็ A เหมือนกันนะครับ เราลองมาดูตรงนี้นะครับเส้นลวดตรงนี้ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าขวางกั้นนะครับถ้าสมมุติว่าตรงนี้ B นะครับ ตรงนี้ก็ B เหมือนกันนะครับแล้วตรงนี้ก็ B เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับดังนั้นสองตัวนี้ศักย์ไฟฟ้ามันทำไมครับมันตกคร่อมเท่ากันถูกไหมตรงนี้ เอ บี ตรงนี้ก็ เอ บี นะครับแปลว่าสองตัวนี้มันต่อขนานกันนะครับเวลาต่อขนานกันเราก็ยุบรวมกันได้เลยนะครับ เวลายุบรวมกันเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าเอ่อภาพที่เราเขียนใหม่เนี่ยเราจะเขียนยังไงให้มันดูง่ายนะครับพี่ก็มีวิธีมาเสนอนะครับก็ให้เราทำการลบตัวต้านทานเนี่ยที่เราจะรวมเนี่ยทิ้งไปตัวหนึ่งนะครับอย่างอันนี้นะครับสองตัวนี้เนี่ยก็คือพี่วาดใหม่อยู่ตรงนี้นะครับพี่ก็จะลบทิ้งไปตัวหนึ่งนะน้องเลือกได้นะครับจะลบตัวบนหรือลบตัวล่างนะครับเป็นพี่พี่เลือกลบตัวบนนะฮะ ลบทิ้งไป นะครับ ตรงนี้ก็คือความต้านทานรวมนะครับความต้านทานรวมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับขนานสองตัวเราก็ต้องคำนวณนะครับ R รวมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะเอาผลคูณหารด้วยผลบวกถูกไหมเอาหกนะครับคูณกับสิบสองนะครับแล้วก็หารด้วยผลบวกก็คือหกนะครับบวกกับสิบสองนะครับ ข้างบนก็ติดเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับเป็นหกคูณสิบสองนะครับส่วนข้างล่างหกบวกสิบสองได้เท่าไหร่ครับได้สิบแปดถูกไหมครับ นะครับเลขมันตัดกันได้นะครับ หก หนึ่ง หก หก สาม สิบแปดนะครับต่อไปก็เหลือสิบสองหารด้วยสามนะครับสิบสองหารด้วยสามเหลือเท่าไหร่ครับสี่นะครับดังนั้นนะครับความต้านทานรวมตรงนี้มีค่าเท่ากับสี่โอห์มนะครับ เออตรงนี้หน่วยเป็นโอห์มหมดเลยนะไม่ได้เขียนนะครับดังนั้นไอ้ที่คิดออกมาได้ตรงนี้คือสี่โอห์มนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็มาดูกระจุกนี้นะครับกระจุกนี้เป็นไงครับหน้าตาเหมือนอนุกรมหรือเหมือนขนานครับก็น่าจะเหมือนขนานมากกว่านะครับดังนั้นเรามากำหนดจุดเช็คกันนะครับ จุดทางซ้ายเนี่ยกำหนดไว้แล้วนะครับก็มากำหนดจุดทางด้านขวาบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นเส้นลวดมันไม่มีตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าขวางกั้นนะครับศักย์ไฟฟ้าเท่ากันหมดดังนั้นถ้าตรงนี้ C นะครับตรงนี้ก็ C ด้วยนะครับตรงนี้ก็ C ด้วยนะครับแปลว่าอะไรครับตรงนี้ บี ซี บี ซี บี ซี ศักย์ไฟฟ้ามันตกคร่อมเท่ากันหมดเลยนะครับดังนั้นมันก็ต่อขนานกันหมดเลยนะดังนั้นเราก็มายุบกันได้มายุบตัวต้านทานได้เลยนะครับก็มารวมสองตัวบนก่อนแล้วกันเพราะพี่แอบเห็นว่า ความต้านทานมันมีค่าเท่ากันนะครับขนานสองตัวยุบเหลือตัวเดียวนะครับเป็นไงครับก็เอาความต้านทานเหลือเท่าไหร่ครับก็เอาแปดไปหารสองก็เหลือสี่นะครับดังนั้นวิธีการวาดนะครับพี่ก็จะลบตัวซ้ำทิ้งไปตัวหนึ่งนะฮะ นะครับแปดขนานกันสองตัวดังนั้นตรงนี้เหลือสี่นะครับส่วนในข้างล่างตรงนี้ก็สี่นะครับ อ้าวต่อไปนะครับก็สองตัวนี้มันก็ขนานกันถูกไหมมันคือจุดตรงนี้คือจุด B ตรงนี้คือจุด C นะครับขนานกันก็ยุบเหลือตัวเดียวได้นะครับก็เพื่อความง่ายนะครับเราก็ลบทิ้งไปตัวหนึ่งนะฮะ นะครับตัวที่เหลือเหลือเท่าไหร่ครับสี่หารสองก็คือสองนะครับตรงนี้สองตรงนี้สี่นะครับ สุดท้ายเป็นไงครับ R รวมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็เอาสี่บวกสองเป็นหกนะครับ นะครับไม่มีที่เขียนไม่ได้วาดเอาไว้นะครับก็วาดใหม่แล้วกันเนาะ นะตัวต้านทานรวมนะครับ มีค่าเท่ากับหกโอห์มนะครับ
น้องๆ คนไหนสนใจได้รับการแจ้งเตือนอัปเดตวิดีโอใหม่ๆผ่านทางไลน์สามารถแอดไลน์พี่มาได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์บอกพี่ด้วยนะว่าขอเข้าไลน์กลุ่มนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ